อัปเดตดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งหลังธันวาคมนะโค้งสุดท้ายก่อนจะจากปี 2567 ไปนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะจะมีเรื่องใดที่ดีขึ้นนะส่งผลกับความชุ่มชื่นในความหวังจิตใจของชาวมิถุนไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งหลังธันวาคมนะคะเป็นช่วงที่มีดาวอาทิตย์โคจรย้ายวันที่ 16 นะคะและดาวศุกร์ย้ายวันที่ 30 ธันวาคมนะคะเมื่อดาวอาทิตย์โคจรย้ายก่อนนะคะจะเข้าสู่ภพเรือนปัตตนินะถือว่าส่งผลดีขึ้นหลายอย่างกับชาวมิถุนนะคะเนื่องจากที่ผ่านมาดาวไปรวมอยู่ในภพอริหลายดวงนะช่วงครึ่งหลังธันวาคมก็จะเริ่มทยอยย้ายกันออกไปนะคะสำหรับในข้อที่1นะคะดาวพระเกตโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะก็คือออกจากภพอริเหมือนกันนะดาวพระเกตจะไปกระตุ้นเรื่องราวในเชิงโชคดีกับชาวมิถุนนะคะจากที่ผ่านมาจังหวะทางดวงดาวทำให้ชาวมิถุนค่อนข้าง เหน็ดเหนื่อยกับชีวิตพอสมควรนะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะคะสำหรับในช่วงส่งท้ายปีดาวพระเกตมาอยู่ในภพเรือนปุตตะ ตรงข้ามกับภพเรือนลาภะนะคะก็เป็นจังหวะเปิดทางโชคลาภกับชาวมิถุนนะคะโชคลาภณจุดนี้นะคะก็อาจจะหมายถึงเรื่องของ การไปกระตุ้นนะเรื่องสิ่งบังเอิญนะซึ่งมาสู่ชาวมิถุนในเชิงบวกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสนะคะโชคดีโชคเฮงอะไรที่ใช้ดวงนะการแย่งชิงประมูลแข่งขันช่วงนี้ก็จะ บางทีมีโชคนะได้งานมานะคะหรือว่าเป็นโชคเกี่ยวกับเรื่องไอเดียความคิดจินตนาการนะบางทีที่ผ่านมาไอเดียความคิดการงานการค้าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะหรือว่าทำแล้วไม่ตรงจุดนะคะช่วงนี้จะส่งผลดีกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะการริเริ่มสิ่งใหม่มันเริ่มมีหนทางในช่วงลองผิดลองถูกที่ผ่านมาบางทีมันยังไม่เกิดผลหรือว่าทิศทางไม่แน่ชัดนะคะช่วงนี้จะเกิดแสงสว่างเกิดความหวังเกิดขึ้นนะกับเรื่องสิ่งที่กำลังริเริ่มหรือว่าแนวทางที่กำลังลงมือทำใหม่ๆนะคะ โชคลาภเกิดขึ้นจากเรื่องปุตตะนะคะก็คือเรื่องเด็กเล็กๆนะคะแวดวงเยาวชนงานอดิเรกนะคะของสะสมนะอะไรที่เป็นเชิงกระแสช่วงนี้จะสามารถหยิบจับคว้ามาทำกำไรได้นะคะ มีโชคจากเรื่องราวในเชิงสิ่งที่มองไม่เห็นนะจากเดิมกระตุ้นเรื่องอุปสรรคเหลือเกินนะคะทำอะไรก็มักจะมีเรื่องปุบปับฉับพลันมาให้แก้ไขอยู่บ่อยๆช่วงนี้จะมีลักษณะชีวิตราบรื่นดีขึ้นนะคะสำหรับในข้อที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวพุธดาวประจำตัวนะคะยังคงอยู่ในภพอรินะแต่โคจรเดินหน้านะคะณจุดนี้ก็บ่งบอกเรื่องการสื่อสารยังคงเป็นสิ่งที่ ต้องรอบคอบระมัดระวังนะจะมีปัญหาง่ายกับเรื่องติดต่อเรื่องสื่อสารเรื่องรอคอยล่าช้านะคะดังนั้นช่วงนี้โอกาสดีมีเข้ามาแต่ก็ต้อง พูดคุยด้วยความรอบคอบระมัดระวังบางทีข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาก็ confirm สักนิดนึงนะคะหรือบางทีได้ยินข่าวต่างๆนะก็ตรวจดูที่มาที่ไปบางทีก็จะเป็นข่าวลือข่าวลวงได้ง่ายเหมือนกัน นอกจากนี้นะคะมันยังเป็นไปในเชิงเดินหน้าในภพอรินะคะการติดต่อพูดคุยช่วงนี้จะเป็นไปในเชิงความสำเร็จได้นะกับเรื่องการแก้ปัญหาต่างๆนะคะการเจรจาต่อรองนะหรือการติดต่อประสานงานวิ่งเต้นนะคะมีแนวโน้มผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคได้เนื่องจาก ดาวประจำตัวนะเดินหน้าอยู่ในเรื่องการแก้ไขปัญหาอยู่นะคะ เรื่องของดาวพุธยังเป็นเรื่องพันธุด้วยนะคะเรื่องราวภารกิจครัวเรือนบ้านช่องนะก็จะมีมาให้ชาวมิถุนเกี่ยวข้องมากหน่อยแต่ก็จะสามารถผ่านพ้นได้นะเนื่องจากดาวพระเกตจากเดิมกระตุ้นปัญหาอุปสรรคนะคะก็ไปกระตุ้นเรื่องโชคดี บางอย่างจะสามารถจัดการจัดแจงผ่านโดยคาดไม่ถึงนะคะเรื่องราวบางอย่างในบ้านในครัวเรือนนะก็พลิกผันไปในจุดที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเชิงความสัมพันธ์รายจ่ายนะหรือว่าสิ่งที่คาดว่าจะเป็นปัญหาบางทีก็แก้ไขผ่านไปได้ง่ายกว่าที่คิดนะคะเมื่อดาวตัวตนโคจรเดินหน้านะคะช่วงนี้ปัญหาทางสุขภาพนะก็จะสามารถแก้ไขผ่านพ้นได้บางท่านเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะมีอาการแปลกๆกับเรื่องสุขภาพนะหรือเรี่ยวแรงกำลังไม่ค่อยมีช่วงนี้ก็จะมีผลนะทำให้ดาวประจำตัวเป็นปกติก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคในเชิงสุขภาพได้นะคะบางอย่างก็จะมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาเรื่องปฏิภาณไหวพริบก็ค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมานะคะสำหรับในข้อที่3นะคะก็คือดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะไปอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนการเงินนะช่วงนี้เรื่องเงินทองจะ โดดเด่นนะกับเรื่องเดินทางนะคะเรื่องทางไกลนะติดต่อลูกค้าที่ไกลต่างจังหวัดหรือคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะมาเกื้อหนุนการงานการค้า เรื่องของดาวศุกร์ยังเป็นเรื่องของปุตตะด้วยนะเมื่อดาวพระเกตุไปกระตุ้นภพเรือนนี้นะคะส่งผลมีลาภในเชิงแวดวงเด็กเยาวชนนะเช่นกลุ่มเป้าหมายการงานการค้านะคะงานการประเภทความป่วยความเจ็บการพลัดพรากนะงานประเภทเหล่านี้ก็ส่งผลดีนะคะว่ามีมากมีเยอะนะคะดวงดาวดึงดูดกับเรื่องของเสน่ห์นิยมแปลกๆในเชิงคนต่างวัยช่วงนี้ชีวิตก็จะคลุกคลีกับคนสูงวัยบ้างนะคะอ่อนกว่าบ้างนะชีวิตเกี่ยวข้องกับคนหลายเจเนอเรชันนะคะก็เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางทีมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงสังคมสิ่งที่มาไวไปไวในเชิงกระแสนะคะหรือว่าการจบลงของวาระบางอย่างมันก็จะนำมาซึ่งเรื่อง เงินก้อนก็มีบางท่านจบสัญญานะคะปิดจบการงานได้เงินที่ได้จากเรื่องการชดเชยนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการจบลงของบางอย่างไปต่อไม่ได้ก็ส่งผลให้ไปเริ่มสิ่งใหม่นะคะสำหรับดาวอีกดวงนะคะที่ส่งผลดีก็คือออกจากภพอริด้วยเหมือนกันก็คือดาวอาทิตย์นะคะไปเล็งลัคนาช่วงนี้ชาวมิถุนจะไปพบปะพบเจอ คนเป็นทางการมากขึ้นนะบางทีมันเป็นคนมียศศักดิ์ตำแหน่งนะคะการงานการค้าเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับหน่วยงานองค์กรที่น่าเชื่อถือได้บางครั้งก็ไปเกี่ยวข้องกับงานประเภทรับปริญญานะคะงานที่เป็นทางการก็ได้หรือมีงานเลี้ยงรับเชิญนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง งานการทางสังคมนะช่วงนี้ก็จะเป็นได้นะคะมีหน้ามีตาถูกคัดเลือกเป็นประธานเป็นผู้นำนะคะเพื่อนฝูงสังคมดีขึ้นนะจากเดิมที่อยู่ในภพอรินะคะช่วงนี้ก็อาจจะเจอคนที่มันจริงใจดีขึ้นมีการช่วยเหลือจากกลุ่มทีมหมู่เพื่อนหมู่คณะเข้ามานะคะหากอยู่ในช่วงของการแข่งขันการแย่งชิงสอบต่างๆนะก็มีแนวโน้มได้ว่าประสบความสำเร็จได้นะตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมไปนะคะเนื่องจากดาวอาทิตย์โคจรมะเร็งลัคนาพอดีส่งผลให้ได้รับความภาคภูมิใจนะการเสนอชื่อการได้รับคัดเลือกต่างๆนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะในเชิงเรื่องการเงินการทองนะถือว่าดาวรับผลยังคงโคจรอยู่ในภพเรือนนี้นะคะช่วงนี้จะโคจรถอยหลังนะก็ส่งผลกับลาภผลบางอย่างจะได้มาจากเรื่องเก่าๆเดิมๆในอดีตนะคะไม่ว่าจะเป็น คนรักเก่ารักเดิมมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับลูกค้าเก่าๆนะเช่นขาประจำนะคะเรื่องราวในอดีตส่งผลเป็นเงินทองบางทีเป็นเรื่องผลงานนะเรื่องการนำสิ่งเก่ากลับมาทำใหม่นะคะเรื่องมรดกสินทรัพย์การแปรรูปแปรสภาพต่างๆจะมีจุดได้หยิบจับรับเงินก้อนได้นะจากเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะคะสำหรับสิ่งที่ระมัดระวังนะให้ไว้เป็นข้อมูลนะคะช่วงนี้นะดีขึ้นหลายเรื่องนะแต่เรื่องรายจ่ายของชาวมิถุนนะคะยังคงวนเวียนเกี่ยวพันกับเรื่องภาระส่งเสียเลี้ยงดูนะเรื่องบริวารด้วยนะคะใครใช้บริวารทำงานนะช่วงนี้ตรวจสอบดูแลให้ดีนะคะบางทีผิดพลาดหลงลืมรั่วไหลมาจากจุดนี้ได้นะคะจะมีเรื่องจ่ายเงินเกี่ยวข้องกับครัวเรือนมากขึ้นนะบางทีมันเป็นการจ่ายเงินเพื่อความพึงพอใจสบายใจให้รางวัลเพื่อบรรยากาศในบ้านในครัวเรือนซื้อข้าวของที่จำเป็นนะคะรวมไปถึงสิ่งที่เป็นเชิงซ่อมแซมสุขภาพด้วยนะเรียกว่าจะเป็นภารกิจของชาวมิถุนนะคะที่ยังคงเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้แต่ดวงชะตาเริ่มดีขึ้นนะคะเงินทองก็จะดีขึ้นด้วยนะดาวพระเกตุกระตุ้นเรื่องโชคลาภโชคดีนะคะเงินทองจะมีมาจากจุดที่ไม่คาดคิดได้นะคะจังหวะทำกำไรนะช่วงนี้จะมีช่องทางให้หยิบจับทำกำไรรวดเร็วนะคะลงทุนน้อยได้มากจะมีดีขึ้นนะคะนอกจากนี้เรื่องของเงินแปลกๆนะอะไรที่ไม่คาดหวังว่าจะได้กลับได้มานะคะฝากข่าวสารถึงชาวมิถุนสายบุญนะคะท่านใดสนใจเรื่องการให้อยากสร้างบุญแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์เสริมดวงไปในตัวรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะขอให้พรนะคะให้ชาวมิถุนก่อเกิดโชคดีโชคลาภโชคเฮงนะในช่วงรับปีใหม่นี้นะคะใครมีแผนเดินทางไกลขอให้เดินทางสะดวกปลอดโปร่งราบรื่นนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวมิถุนทุกท่านพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคจาก159 บาทเหลือเพียง120 บาทเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิดอุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ @boon59 อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด 1 ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ